เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เปิดโปรแกรม Adobe Premiere ขึ้นมาเพื่อที่จะใช้งาน โปรแกรมนี้มันจะเข้ามาเกาะอยู่ที่ Windows Extension Premiere Composer เปิดออกมาก็จะเห็นทางด้านขวามือไทม์ไลน์ด้านล่างให้เรานำคลิปเข้ามา 2 คลิปวางเรียงกัน ส่วนข้างบนขวามือมันก็จะเป็นปลั๊กอินที่เรา install เข้ามานะฮะ ตอนนี้เราจิ้มที่ Transition มันก็จะมีตัวเลือกนะฮะ ที่ Transition ให้เราเห็นเป็นภาพเรียลไทม์เลย ตอนนี้เราอยู่ที่ Transition ประเภท Pan นะฮะ ถ้าเราคลิกลงไปในช่อง Pan มันก็จะมีเมนูย้อยออกมาให้เราเลือก หรือเรากดที่ View All at Once มันก็จะโชว์ว่าในนี้มี Transition Pan กี่ชนิดนะฮะ โชว์ออกมาให้เราเห็น เอาเมาส์จับ Pan left นะฮะ ลากลากลากลงมา แล้วก็เอามาวางไว้บนรอยต่อระหว่างคลิปทั้งสอง กด Space Bar Play ดูก็จะเห็นว่ามัน pan พร้อมกับมีเสียงให้ด้วยนะฮะ นี่มาพร้อมเสียงเลย ถ้าเราไม่ต้องการให้มีเสียงนะฮะ เราก็มาติ๊ก Add Sound ตรงนี้ออกซะนะฮะ ตอนนี้ถ้าเราลากมา มันก็จะไม่มีเสียงมาด้วยนะ มันก็จะมาแต่ Transition เท่านั้น กดลบทิ้งไว้ก่อนฮะ แล้วก็เรามาดูตัว Transition เราลากนะฮะ ย้ายไปย้ายมาจะเห็นว่าเสียงมันก็จะย้ายตามไปด้วย ไม่ว่าเราจะย้าย Transition ไปไหนเสียงก็จะตามไปด้วยนะฮะ และตัว Transition ก็จะเกาะกันเป็นกลุ่มแบบนี้นะ สมมุติว่าเราคลิกพลาดนะฮะ คลิกถูกอันใดอันหนึ่ง มันก็ยังเกาะกลุ่มอยู่ดีนะฮะ เราสามารถที่จะยืด Transition หด Transition ได้นะฮะ ยังไงมันก็เกาะกลุ่ม มันจะไม่แตกออกจากกัน Transition ของเขาไม่ได้เอามาใส่ตรงนี้นะฮะ เอามาวางไว้ข้างบน ข้างบนคลิประหว่างคลิปที่ 1 กับคลิปที่ 2 นะฮะ มาพร้อมเสียง อย่างนี้นะฮะ เวลาใส่ Transition เขาจะใส่แบบนี้ แล้วมันมาพร้อมกับเสียงได้เลยนะฮะ อันนี้ยังไม่ render นะฮะ ยังแดงอยู่ แล้วจะ render งานตรงนี้เราก็กด enter เฉยๆนะฮะ มันจะ render ให้ พอ render ให้เราก็จะเห็นภาพจริงนะฮะ อย่างนี้นะฮะ ลองดูนะฮะ เว็บไซต์นี้นะฮะ ของฟรีนะฮะ ของฟรีใช้ได้เลย